អាមេភូមិភាគ2វាឲ្យឯងបាញ់គ្នា ចំណែកវារត់ពួនបាត់អាថោកអាមេភូមិភាគ2វាឲ្យឯងបាញ់គ្នា។
ต่อมาเวลาประมาณ 12:10 น.นะคะมีรายงานว่าเฮลิคอปเตอร์ได้มีการนำทหารไทยที่บาดเจ็บค่ะบริเวณชายแดนมาลงจอดที่สนามฮอของกองร้อยตชด217 อำเภอปราสาทแล้วก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลสนามต่อไปค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปบรรยากาศกันก่อนค่ะ วันนี้เวลาประมาณ 12:10 น.ค่ะเฮลิคอปเตอร์ทหารลำเลียงกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากแนวรบชายแดนไทยกัมพูชาที่พื้นที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษมาลงที่สนามฮอของกองร้อยตชด217 อำเภอปราสาทก่อนที่จะถูกส่งตัวต่อด้วยรถพยาบาลค่ะไปยังโรงพยาบาลสนามทหารขณะเดียวกันก็ยังมีรายงานว่าทหารไทยได้รับบาดเจ็บอีกหลายสิบนายจากสมรภูมิช่องกลางเขตระหว่างปราสาทตาควายกับปราสาทตาเมือนทมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการทยอยลำเลียงเข้าโรงพยาบาลสนามอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับทหารไทยหนึ่งนายนะคะถูกยิงเข้าที่ศีรษะระหว่างการปะทะอย่างหนักที่ช่องกลางค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่แต่ว่าท้ายที่สุดก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ค่ะ รายงานข่าวระบุต่อไปนะคะว่ากองทัพกัมพูชาพยายามที่จะเคลื่อนรถถังและอาวุธหนักเข้าประชิดตามแนวชายแดนอำเภอพนมดงรักและอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ค่ะโดยเฉพาะจุดใกล้อ่างเก็บน้ำห้วยด่านมีการพบการลักลอบข้ามแดนของทหารเขมรแต่ว่าฝ่ายไทยก็มีการยิงขับไล่จนฝ่ายตรงข้ามล่าถอยออกไปค่ะ แล้วก็ตามภาพก่อนหน้านี้ต้นคลิปเนี่ยจะได้ยินเสียงเครื่องบิน
ครับ
F-16 ด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นเครื่องบินที่ทางด้านกองทัพอากาศค่ะ มีการส่งไปปฏิบัติการยิงสนับสนุนตามคำขอของกองกำลังภาคพื้นดิน ก่อนที่จะมีการตีแตกแนวกำลังของกัมพูชาที่สามารถประชิดพนมดงรักได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังคงมีเสียงปะทะแล้วก็ยิงตอบโต้กระจายอยู่เป็นระยะโดยฝ่ายไทยยังคงตรึงกำลังเข้มตามแนวชายแดน แล้วก็มีการลำเลียงผู้บาดเจ็บและเฝ้าระวังการบุกซ้ำจากฝ่ายตรงข้ามค่ะ
ได้ยินแต่เสียงนะตัวไม่เห็น
ใช่ค่ะ
คือด้วยความที่ F-16 เนี่ยบินสูงมากแล้วก็ ปล่อยลูกระเบิด
นะครับ ทหารเขมรทนไม่ไหวนะครับ หลังจากที่สู้รบนะครับ หลบซ่อน อยู่ในป่านะครับเป็นเวลานะครับหลายวัน ก็เลยไม่มีข้าวกินนะครับ ไม่มีน้ำกินนะครับอดอาหารแล้วนะครับ ไม่มีข้าวกินไม่มีน้ำกิน ไม่มีอะไรจะกินแล้วนะครับล่าสุด ทหารเขมรนะครับ ออกมานะครับอัดคลิป ร้องห่มร้องไห้นะครับ ไม่มีอะไรจะกินนะครับ นายนะครับเจ้านายนะครับหัวหน้านะครับไม่ส่งอาหาร การกินนะครับให้แล้วนะครับดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ ไม่มีแรงที่จะสู้รบกับไทยแล้วนะครับทหารเขมร หลังจากที่พี่น้องนะครับ ฝั่งไทยหรือว่า ได้เห็นคลิปนี้นะครับคลิปที่ทหารเขมรนะครับ ออกมาร้องไห้นะครับ ไม่มีอะไรจะกิน ไม่มีแรงที่จะสู้รบกับทหารไทยแล้วนะครับ นี่แหละนะครับ เหตุผล คือ เขมรนะครับ นายเขมรนะครับ ดูแลนะครับทหารเขมรไม่ได้นะครับคือ เอาไปให้รบอย่างเดียวนะครับแต่ไม่ดูแลนะครับ เอาไปรบ แต่ไม่ดูแลนะครับเนาะ คือถ้าปล่อยไปรบก็คือ จะกินยังไงนะครับจะอยู่ยังไงก็ช่างนะครับนี่แหละนะครับ ทหารเขมรนะครับก็เลย อยากจะยอมแพ้กับไทยแล้วนะมั้งครับเนาะหลายผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนนะครับ แต่ ล่าสุดนะครับ วันนี้การเจรจานะครับ ระหว่าง เขมรกับไทยนะครับ ที่ เจรจาจะเป็นยังไงนะครับเนาะ แต่ผมเชื่อว่าทหารเขมรเนี่ยอยากยอมแล้วนะครับ อยากยอมแล้วยังไงก็สู้ไทยไม่ไหวนะครับ ไม่มีข้าวปลาอาหารกินแล้วนะครับ อยู่ในป่าเป็นเวลาหลายวันนะครับ ไม่ได้กินข้าว ไม่มีข้าวกิน ไม่มีข้าวกิน ไม่มีน้ำกินนะครับ จะอยู่ยังไงนะครับ สู้ก็สู้ไม่ไหว ไม่มีแรงนะครับ แรงจะเดินก็ยังไม่ไหวนะครับ ทหารเขมรนะครับ ฉะนั้นแล้ว ยอมนะครับ ยอมทหารไทยเถอะสู้ยังไงก็สู้ไทยไม่ได้นะครับ จะเอาอะไรมาสู้ก็สู้ไทยไม่ได้นะครับ จะยืดเยื้อไปก็เท่านั้นนะครับ ยิ่งเสียประโยชน์ ยิ่งเสียทางพลเรือนนะครับไม่ใช่ยิ่งเสียพลทหารนะครับ ถ้าสู้ไทยต่อไปนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเขมรนะครับ ยอมนะครับ ยอมไทยเถอะ ผมเชื่อนะว่าหลายๆคนนะครับ ทหารหลายๆคนเนี่ยเขมรเนี่ยคิดแล้วนะครับ ว่ายังไงก็สู้ทหารไทยไม่ได้ แต่ก็จำเป็นต้องทำเพราะว่านายสั่งมานะครับ นี่แหละ ทุกคนเนี่ยเขาอยากถอนกำลังไปหมดแล้วมั้งครับนะผมว่านะทหารเขมรเนี่ยเพราะเกิดจากอะไรหนึ่งข้าวจะกินไม่มีนะครับ ไม่มีข้าวกิน ไม่มีน้ำกิน ไม่ส่งข้าวส่งปลานะครับ แล้วจะเอาแรงที่ไหนไปสู้กับทหารไทยนะครับ ทั้งที่ทหารไทยเนี่ยเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยข้าวปลาอาหารนะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับเนาะสู้แบบเต็มที่นะครับ แต่ทหารไทยเชื่อไหมเขาไม่ทำนะครับ เขาไม่ทำเต็มที่ เขาเล่นเฉพาะเป็นจุดๆนะครับ แต่ข่าวล่าสุดเนี่ยทหารเขมรเนี่ยก็ยังยิงใส่บ้านเรือนประชาชนพี่น้องทางฝั่งไทยอยู่นะครับ ไม่หยุดไม่มีเป้าหมาย ไม่เล็งเป้าหมายให้ตรงเป้านะครับ ยิงมั่วตัวเหมือนเดิมนะครับ ใช้สูตรเดิม ไม่มีการล็อกเป้าที่จะยิงใส่พลทหารนะครับอันนี้ยิงมั่วตัวนะครับ โดนบ้านเรือนประชาชนเสียหายนะครับ พังยับเยินนะครับ นี่แหละ พี่น้องคนไทยเขาก็เลยไม่พอใจนะครับ เพราะทหารเขมรเนี่ยเขาทำแบบนี้จุดหมายปลายทางนะครับยิงไปหมดนะครับเนาะนี่แหละครับ เพราะอะไรทำไมไทยเขาถึงไม่ชอบแบบนี้แล้วนะครับ แล้วการเจรจาวันนี้ ก็ต้องติดตามดูต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับเนาะ เจรจาไปหลายรอบแล้วก็ยังไม่หยุดยิงนะครับ รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไทยไม่ได้นะครับ แต่ก็ยังฝืนนะครับ ถอยนะครับ ถอยทัพเนาะ ถอยทัพออกไปนะครับ ไม่มีแรงจะสู้แล้วนะครับ สู้ยังไงก็สู้ไม่ได้นะครับ สู้ทหารไทยไม่ได้ ออกมาร้องห่มร้องไห้ เจ้านายก็ยังให้สู้นะครับ ทั้งที่ข้าวจะกินก็ไม่มี น้ำจะกินก็ไม่มีนะครับ แล้วจะเอาอะไรไปสู้กับทหารไทยนะครับ ผมว่าต้องถอยดีกว่านะครับ เนาะ ถอยแล้วก็จุดเจรจานะครับ คุยกันดีๆนะครับ เพราะว่าไทยเนี่ยผมเชื่อว่าไทยเนี่ยเขาไม่อยากที่จะรบไม่อยากอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าเขารู้นะครับว่าไทยรู้ครับว่าถ้าไทยเอาจริงเนี่ยเขมรนี่ไม่เหลือนะครับ นี่ไทยยังไม่ได้เอาจริงนะ แต่เขมรเนี่ยลงมาก่อนตลอดยิงไม่สนตาม้าตาเรือนะครับ ยิงใส่มั่วตัวพลเรือนไม่รู้ว่าไปโดนอะไรบ้าง โดนใครบ้างนะครับ มันไม่มีการเล็งเป้าชี้จุดนะครับ ยิงไปตะเกียกตะกายนะครับ ยิงไปมั่วตัวนะครับ ถ้าไทยทำแบบนี้นะครับ โอ้โหนะครับ เขมรยับไปนานแล้วนะครับ เขมรไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีพลเรือนไปแล้ว ไม่มีพลเรือนแล้วนะครับ ถ้าไทยทำเหมือนเขมรนะครับ ด้วยเพราะอะไรไทยถึงไม่ทำนะครับ ประเทศเขมรน้อยนะครับ ถ้าไทยทำเนี่ย ชาวโลกเนี่ยก็จะประณามไทยนะครับ ว่าไทยเนี่ยเป็นทำแบบป่าเถื่อนนะครับ โหดร้ายป่าเถื่อนนะครับ ไทยก็เลยไม่ทำ แต่เขมรทำไมถึงทำ ทำเพราะว่าเป็นประเทศเล็กนะครับ แล้วทหารนี่ก็ไม่รู้ว่ายิงไปไหนนะครับ ยิงมั่วตัวนะครับ ไม่มีจุดหมายปลายทางนะครับ รู้ว่าเป็นฝั่งไทยเอาเข้ามาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนทหารหรือว่าโดนประชาชนนะครับ เขาก็ไม่สนใจนะครับ ถ้าไทยทำแบบนี้นะครับ ทหารเขมรนะครับ แม้จะว่าแต่พลเรือนทหารเขมรก็ไม่เหลือนะครับ ถ้าไทยเอาจริงนะ แต่ตอนนี้คือไทยรบด้วยการโต้คืนนะครับ ไทยไม่ใช่ว่าโต้คืนเพื่อที่จะอยากให้เขมรเนี่ยหยุดยิงนะครับ ไม่ใช่ไทยเอาจริงนะครับ เขาแค่โต้คืนนะครับ ไทยเขาไม่อยากทำแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าไทยกลัวนะ แต่คือไทยเนี่ยไม่อยากทำ ถ้าทำไปเนี่ยเดี๋ยว มันจะไม่มีชื่อในแผนที่โลกนะครับเขมรนะครับ เนาะ ยังไงก็หยุดนะครับถ้าหยุดได้ก็หยุดนะครับ ขนาดแรงจะเดินก็ยังไม่มีแล้วนะครับ จะไปเอาอะไรมาสู้กับทหารไทยครับ เพราะไม่มีข้าวกิน ไม่มีน้ำกินนะครับขาดข้าวขาดปลามนุษย์คนเราเนี่ย ไม่เกินวันหนึ่งนะครับยิ่งออกรบยิ่งใช้พลังงานเยอะนะครับ ยิ่งต้องกินข้าวกินปลาเยอะๆนะครับ ออกรบอย่าว่าไม่ใช้พลังงานนะครับใช้พลังงานเยอะนะ เราก็ต้องตุนอาหารนะครับแต่นี่ไม่มีอะไรเลยนะครับ นะ แรงจะเดินก็ไม่มีแล้วผมว่านะจะเอาอะไรมารบกับ ทหารไทยนะครับ ยอมแพ้ครับยกธงขาวออกมาคุยกันเจรจากันแบบดีๆนะครับเนาะ จะดีกว่านะครับ ถ้าฝืนสู้ต่อไปเนี่ยโอ้โหนะครับ มันจะหนักกว่าเดิมนะครับเนาะ ถ้าไทยเอาจริงมานี่ไม่เหลือนะครับไม่เหลือแต่ซากนะครับนะ แต่อันนี้แค่ไทยตอบโต้นะครับไทยไม่ได้แบบจะเล่นจริงๆจังๆนะครับ แค่ไทยเขาตอบโต้ตามมารยาทนะครับ ถ้าไทยไม่ตอบโต้ก็หาว่าไทยกลัวนะครับ นี่แหละไทยก็เลยตอบโต้นะครับตอบโต้โดยที่ไม่ใช่ว่าไทยจะอยากเอาจริงเอาประเทศ เอาทหารกัมพูชาพลเรือนกัมพูชาจริงๆนะครับ เขาแค่ตอบโต้เขายิงเขามีเป้าหมายเขา ไม่ใช่ว่าไทยจะยิงไปบ้านเรือนประชาชนไม่ ยังไม่มีนะครับ ยิงใส่กองไอ้พลทหารอย่างเดียวนะครับเนาะ นั่นแหละนะครับ นี่คือฝีมือความ เก่งและความแม่นยำในการเล็งเป้าชี้เป้าของทหารไทยนะครับ ไม่เหมือนทหารเขมรนะครับคิดจะยิงก็ยิงไปเลยนะครับเนาะ โอเคนะครับฝากไว้แค่นี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็ขอให้ทุกฝ่ายนะครับ หยุด ปะทะกันเจรจากันด้วยสันติภาพนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ